พี่น้องตำบักแตงลายจ้ะตำบักแตงลาย สับไปก่อน ตำแตงลายตำ ตำแตงลาย อ่อนๆ มาเด้อ ข้าวแลงจ้ะข้าวแลง แลงแต่เว็นอยู่ บ่ต้องตอนน้อยจ้ะตอนใหญ่ๆเลย เอาตอนใหญ่ๆเลย จึงยำคำใหญ่ๆดี ไปแค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวไปตำกันเลยจ้า มาพี่น้องตำเรียบร้อยอันนี้เลยจ้ะมาเร่ง เร่งเพลงม่วนกันเลย คือเก่าจ้ะน้ำตาล ก็ต้องใส่หลาย ใส่พอตัดอย่างนี้ซื่อมันจะเจ็บ ผงนัว ผงนัวใส่ตามใจชอบ เอาสากมาวางพอดีไปทำไปแนมหาสาก บ่เสียบเอาพริกออกอีกก่อนสามหน่วยพอ บ่ยังดอกพี่น้อง ไอ้แซ่บเพราะอย่ามันเผ็ดแห้ง เบิ่งเป็นมะเขือเทศในวันนี้มันงาม เลยไปซื้อไม้ใหม่ เอาแบบ มะเขือเทศแบบนี้สิ มะเขือเทศแบบ เนื้องามแดงๆแบบนี้นะ ตำส้มตำมันยังแบบ ชิชาดชิชาด ใส่บักกอกนำ ต้นไม้บ่ได้รดมื้อเดียวเหี่ยวเติงอยู่พุ่นน่ะ มะนาวแลน มะนาวเหลือจากที่กิน ข้อ ฮะ เขาใส่หมดหน่วยบ่ได้ ย้านเปรี้ยวย้านเปรี้ยวแฮง ใส่บักกอกไปแล้วย้านมันเปรี้ยวแฮงลืม น้ำปลาครึ่งทัพพี น้ำปลาร้าอีกหนึ่งทัพพี บักแตงแค่จานเดียวจ้ะหนึ่งทัพพีพูนๆน้อยๆหนึ่งอยู่ โอเคโคโลโคเล่มันเข้ากันนะพี่น้อง นะ แตงจานหนึ่งใส่ไป สับเรียบร้อยแตงลายตำบักแตงลายจ้ะมื้อนี้ แตงลายคือบักแตงไทยเฮาที่เขากินไว้สุกมันละจ้ะ มามามา สวยใส่สวยใส่นำกันพี่น้อง แซ่บๆ เด็ดเปรี้ยวเลย ก็เลย ตอนนี้ข้างนอก ตำแบบน้องเทพไม่ได้ เดี๋ยวครกไม่มี ตำแบบน้องเทพไม่ได้ ตำที่ครกแตกขึ้นมานี่เนาะ นี่จ้า เรียบร้อย เรียบร้อย พี่น้องไปกินข้าวกัน ไปได้ปลาดุกมาจ้ะ ปลาดุกย่าง ปลาดุกอบโอ่ง ปลาดุกอบโอ่งมาจ้ะ นี่จ้า ไปกินด้วยกัน นี่จ้ะ เมนูตำแตงลาย ตำแตงลายกับปลาดุกจ้ะ กินแล้วฮ้อนๆ เลยจ้ะ อ้าว ได้เวลากินละจ้า แค่นี้ละจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า เดี๋ยวพี่น้องกินนำจ้า